ปัญหาสุขภาพผิวนะคะมีมากมายแต่ว่าปัญหาที่กวนใจสาวๆมากที่สุดเลย อันดับต้นๆเลยคือเรื่องฝ้ากระ ส่วนสาเหตุหลักๆของฝ้ากระคือรังสี UV จะมีผลกระตุ้นให้เม็ดสีเนี่ยสร้างมากขึ้นเรื่อยๆ เลยทำให้ผิวพรรณเรามีสีเข้มขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องความเครียดนะคะ เรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอ วัยหมดประจำเดือนนะคะ ภาวะตั้งครรภ์หรือว่ากินยาคุมกำเนิด หรือการใช้เครื่องสำอางบางชนิด ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาฝ้ากระจะเกิดจากผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ปัญหาที่พบมากที่สุดก็คือช่วงอายุประมาณ 30-40 ปี การดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอ เราต้องเลี่ยงแสงแดดที่อยู่ในช่วง 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ และใช้ครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ หลีกเลี่ยงความเครียดโดยการที่เราเนี่ยพยายามหากิจกรรมทำเพื่อผ่อนคลาย รับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ถ้ามีการใช้ฮอร์โมนหรือยาทาต่างๆ ควรปรึกษาแพทย์